สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตัดอ้อยนะครับ ตัดท่อนพันธุ์อ้อยก็ตัดส่ง ตัดทุกวันนะ แต่อาจจะไปส่ง สองสาม วันครั้งนะครับ แล้วก็การส่งของของผมก็คือว่า ก็จะมีทั้งที่ลูกค้าที่ จ่ายเต็มร้อยนะครับ ก็คือโอนเงินให้ ก็ตัดส่งให้ แล้วก็มีลูกค้าที่หากลัวว่า ของให้อะไรอย่างเงี้ย ก็โอนทีหลังก็ได้ ผมก็มีทั้งสองอย่างนะครับ แต่เป็นเก็บปลายทางผมไม่มี เพราะว่าผมโดนมิจฉาชีพก็คือคนส่งอ่ะ อย่างคนเฒ่าคนแก่บางทีอยู่บ้านเนี่ยเขาไปเก็บเพิ่ม อย่างภาคใต้โดนกันบ่อยนะครับ อ่า สมมติว่าค่าอ้อยร้อยห้าสิบไปเก็บข้อสองร้อยอย่างเงี้ยเขาโทรมาถามผม เอ้าร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ก็เอ้า โอ้อย่างงี้โดนไอ้คนส่งมันมันเป็นมิจฉาชีพซะเองแล้วแหละ ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดปัญหาบ่อยผมเลยตัดปัญหาแบบ ผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าใครไว้ใจก็ โอนชำระที่บัญชี นะครับ จะโอนก่อนโอนหลังก็ตามตกลงกันนะครับ ไว้ใจ ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใจแลกใจโอนก่อนก็ได้ หรือไม่แน่ใจก็โอนหลังก็ได้ แต่ว่าอย่าอย่าเอาไปในเชิงพูดจาดูถูกกันนะครับ อาจจะมีคำพูดที่แบบว่า confirm มั่นใจแน่นะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ออกไปในเชิงที่แบบมันมัน ถ้าการค้าขายอะนะครับ การค้าขายคนเราคุยกันครั้งแรกอะ อ่ามันมันไม่ควรที่จะพูด คำที่เกี่ยวกับ การ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน อาจจะคิดอยู่ แต่อาจจะไม่ได้พูดออกมาอะไรเงี้ย แต่บางคนพูดออกมาอย่างเงี้ย แม้แต่เพียงการสนทนาในครั้งแรก คือมันมันเป็นการ ดูถูกศักดิ์ศรีกันนะครับ ดูถูกศักดิ์ศรีของของความเป็นคนแบบผม ในสำหรับความคิดของผมนะ อ่า คนอื่นอาจจะไม่เป็นไร ลูกค้าอาจจะคือพระเจ้า สำหรับผมก็คือ ลูกค้าคือพระเจ้า สำหรับลูกค้าที่ดีนะครับ ส่วนลูกค้าที่ อ่า ดูถูกศักดิ์ศรี พูดจาดูถูกศักดิ์ศรีกันนะครับ อาจจะไม่ใช่คำรุนแรงแต่ว่ากริยาและ คำพูดที่มันมันสื่อออกมาเนี่ยมันมันทำให้คิดได้ว่า กลัวว่ากลัวว่าเกรงว่าผมจะโกงแล้วก็ เป็นคำพูดที่ คือคำพูดที่แบบว่ามัน ฟังแล้ว ผมโกง ผมอาจจะโกงก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าไม่ไว้ใจนะครับ ก็คือ หาซื้อแหล่งที่มีเขาเก็บปลายทางก็ได้นะครับ หรือ อ่ารับของก่อนแล้วก็โอนตังทีหลังก็ได้ นะครับ เพราะว่าผมก็เปิดเสรีผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครนะ เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาซื้ออ้อยเนี่ยถ้าเกิดว่า ไว้ใจกันแล้วก็ชื่นชอบในผลงานชื่นชอบใน การวิธีการนำเสนอแล้วก็เชื่อใจว่าสายพันธุ์อ้อยที่มาซื้อเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ตรง จริงๆ เป็นสายพันธุ์ที่ ไม่ใช่สายพันธุ์ที่ ปลอมแปลงหรืออ้างอิงหรือแอบอ้างอะไรเงี้ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ ที่แท้นะครับที่ตรงตามที่ว่านำเสนอ สั่ง มาได้นะครับแต่ว่า อ่า อย่า อย่าพูดคำที่ กับในเชิงที่แบบ กลัวว่าผมจะโกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดได้ มานะครับถ้าพูดออกมาแล้วคือมันสำหรับผมนะสำหรับผม ผมก็คนอื่นก็เป็นนะคำพูดที่มัน ไอ้อะไรที่เป็นลักษณะเงี้ยผมว่าผมมันผมซีเรียสนะผมซีเรียสว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการ ทำแบบนี้มันเหมือนกันดูถูกศักดิ์ศรีกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนค้าขาย ผม อ่า จ่ายเงินและผมได้รับเงิน เงินหมุนเวียนนั่นแหละนะครับ ผมจ่ายก็คือผมซื้อ ซื้อสิบก็จ่ายสิบนะครับ ผมรับสิบ คนจ่ายผมก็ก็ให้มาสิบ นะครับก็คือ อ่าซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ กันไปมาทั้งอาหารการกิน ของใช้ พันธุ์พืชอะไรเงี้ยผมไม่เคยโกงใครนะครับผมไม่เคยโกงใครแม้แต่บาทเดียวคนที่ค้าขายกับผมก็ไม่เคยโกงผมเหมือนกันสำหรับคนที่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ดีก็มีคนที่โกงผมก็มีมีมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็ไม่กล่าวถึง แต่สำหรับคนคนที่ไม่ไว้ใจแล้ว อ่าใช้คำพูดที่แบบ สื่อไปในเชิงที่ว่าผมอาจจะโกงอะไรเงี้ยก็คือ อ่า ผมแนะนำไม่ไม่ไม่ต้องติดต่อมาดีกว่านะครับไม่ถ้าไม่ไว้ใจตั้งแต่แรกก็คือไม่ไม่ต้องติดต่อมานะครับก็คือไปหาซื้อ อื่นดีกว่านะครับ เพราะว่า ของกับใครอะผมผมใจเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ผมใจเต็มร้อยอยู่แล้วบางทีผมส่งของให้ให้ก่อนด้วยซ้ำไปบางทีก็โดนโกงบ้างไม่ได้ตังค์บ้าง ได้ตังค์ตรงบ้างเกินบ้างขาดบ้างอะไรก็ ต่อผมบ้างเงี้ยตกลงราคาอีกราคาหนึ่งต่อผมบ้างผมก็ลดให้อะไรบางที ผัดเปลี่ยน ผัดปันประกันผู้อะไรหลากหลายมากมายนะครับ ก็เพราะว่าความที่แบบผมเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมผมซีเรียสเรื่องกับกับการที่แบบ ใช้คำพูดที่ออกไปในเชิงที่แบบคือเราสนทนากันครั้งแรกนะครับเราเราไม่ควรที่จะพูด ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะครับการการพูดหรือสื่อทำให้คนอื่น คู่สนทนาเกิดความรู้สึกว่า คู่ ตรงข้ามในการสนทนาของเราไม่ไว้ใจเราอะไรแบบนี้นะผมว่ามันมันไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับกับ กับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน นะครับโดยเฉพาะทางออนไลน์เดี๋ยวนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาสื่อสาร ให้ให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจตรงกันว่า ทุกคนคนทุกคนไม่ใช่ว่าจะผมอ่ะคนทุกคน มีศักดิ์ศรีนะครับเพราะนั้น อย่าแสดงพฤติกรรมที่มัน มันดูถูกศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันนะครับเคารพความเป็นคนความถูกต้องความ ซื่อสัตย์ ต่อกันถ้าจะซื้อขายสินค้านะครับ อันนี้ผมตัดท่อนอ้อยอันนี้เป็นอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับนี่ผมตัดส่งไปให้แกก่อนแกอยู่บุรีรัมย์แกโดนโกงมาสี่พันคนเนี้ย ก็คือไปซื้ออ้อยสี่พันแล้วเขา เขาหนี <laughs> จ่ายตังค์แล้วเขาไม่เอาเขาไม่เอาอ้อยให้แล้วไปไปหาเขาที่ ไอ้จุดนัดน่ะเขาไม่มาเขาหายไปเลยโดนไปสี่พัน คนเนี้ยนะวันนี้ผมเลยมาตัดอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ให้ นี่อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นี่ครับโซนนี้ โอเค นี่ครับแกสั่งสี่สิบท่อนแล้วก็ไอ้สุพรรณบุรีหนึ่งอีกสี่สิบท่อน สุพรรณบุรีหนึ่งตัดไปแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ตัดเหลืองกำลังจะตัดเหลืองเกษตรศาสตร์ต่อนะครับ ผมก็จะอันแก่ๆเนี่ยผมก็จะเอาปลูกนะ ส่วนอันไหนที่พอจะเป็นต้นพันธุ์ได้อะ ที่มัน คาดว่าน่าจะปลูกติดเนี่ย <laughs> ผมก็จะส่งให้นะครับก็อาจจะไม่ได้สวยเลิศเลออะไรมากมายแหละครับแต่ว่า ก็สมมติแช่น้ำเนาะก็มันก็จะเล็งรากมันก็จะบ่มไปในถุงเวลาไปถึงก็จะมีรากงอกอะไรบางส่วนแล้วก็เผื่อไปให้อีกด้วยนะครับยังไงก็ ไปปลูกมีเปอร์เซ็นต์การติด ที่สูงนะครับพูดแบบนี้ดีกว่าพูดแบบไม่เข้าข้างถ้าพูดเข้าข้างตัวเองโอ้ยยังไงก็เกิดงอกร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ที่ ไม่ต้องเข้าข้างตัวเองมากอันนี้ก็ตัดไล่มาเรื่อย อ่ะนะครับ คนเรานะเกิดมา ศักดิ์ศรีเรามีทุกคนนะครับอย่าอย่าดูถูกกันนะครับที่สำคัญตัวเราเองอย่าอย่าดูถูกตัวเราเอง นะครับ อย่าดูถูกตัวเราเอง ให้ ให้ นะ ให้ ให้ ได้ บางคนกูจะเอากูจะเอากูจะเอา กูอยากได้กูจะเอาก่อน คือแบบว่าเรารู้จักการให้บ้าง นะครับรู้จักการให้บ้าง นะอย่ากอบโกยอย่างเดียวนะครับ ใจให้ใจนะครับเราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับคืนมานะครับบางคนโอนเงินให้ผมเกินไปห้าบาท เกินไปห้าสิบบาทผมแถมอ้อยผมแถมอ้อยให้เป็นกระตักเลยเพราะว่าโห นับถือน้ำใจของเขานะครับ บางทีไอ้สิ่งที่แถมมันมากกว่าสิ่งที่เขาซื้ออีกด้วยซ้ำไป แบบนี้นะครับ ผมก็เหมือนกัน อ่า คิดเขา แค่สี่ร้อยห้าสิบเขาโอนให้ห้าร้อยอย่างเงี้ย คือคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คนไม่เคยซื้อขายกันแล้วทำไมก็ถึงกล้าโอนเพราะฉะนั้น มองมุมกลับกันนะครับว่า ให้ เราให้อะไรกับเขาเราอยากได้อะไรจากเขาเราถามตัวเราก่อนเราให้อะไรกับเขา นะครับไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับเคารพ สิทธิศักดิ์ศรี ของกันและกันของเพื่อนร่วม โลกนะครับ ใครก็ตามนะครับศักดิ์ศรีทุกคนเท่ากัน อย่าทำกิริยาหรือคำพูดที่เป็นการ ดูถูกศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันสวัสดีครับ